ความรักในยุค Burnout Syndrome ซีรีส์วายใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าภาวะรักคนหมดไฟมีอะไรอีกที่รอคอย เตรียมตัว spark กันเถอะซีรีส์วาย Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟจะนำเอาความรักและความเป็นตัวตนของคนในยุค Burnout Syndrome มาเป็นหัวข้อหลักซึ่งจะมีการจุดไฟเปิดบาร์ Burnout ร่วมกับแก๊งคนหมดไฟที่มีความเป็นเรื่องจริงในโลกนี้ แฟนๆของคู่ฮอตตลอดกาล ออฟ จุมพล และกัน อรรถพันธ์จะได้พบกันอีกครั้งในการร่วมงานกับดิว จิรวรรตน์รวมทั้งแก๊งคนหมดไฟอีกมากมายที่จะมาร่วมกันเติมความสนุกและเติมความรักในการจุดไฟเปิดบาร์ Burnout ที่น่าสนใจนี้ แต่ที่นี้มีเรื่องย่อของซีรีส์วาย Burnout Syndrome ที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวของคนในยุคนี้มากขึ้น จิรักกัน อรรถพันธ์ถูกไล่ออกจากงานอย่างกระทันหันและเขาต้องเผชิญกับสภาวะ Burnout Syndrome ทำให้เขาต้องมายืนตามบาร์หนึ่งแห่งเพื่อลองบำบัดจิตใจจากอาการ Burnout ซึ่งที่นี่เขาก็ได้พบกับภีม ดิว จิรวรรตน์หนุ่มไอทีที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวทั้งคู่พูดคุยกันอย่างถูกคอและแลกเปลี่ยนเบอร์ติดต่อเพื่อสานสัมพันธ์กันอย่างลึกลับ ก่อ ออฟ จุมพล เป็นนักธุรกิจเจ้าของแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังแต่เขาเป็นมนุษย์ลึกลับและเกลียดการพบปะผู้คนจนเขาจึงมองหาใครสักคนที่จะมาออกหน้าช่วยเป็นตัวแทนเพื่อเจรจาธุรกิจจนได้พบกับจิรักในร้านอาหารทำให้เขาสนใจในตัวจิรักขึ้นมา สำหรับจิรักความลึกลับของก่อทำให้เขาสนใจอย่างมากและเกิดแรงบันดาลใจที่จะวาดภาพเรือนร่างของชายหนุ่มนั่นคือครั้งแรกที่จิรักรู้สึกว่างานศิลปะของเขามีชีวิตชีวาขึ้นมา ในกลางความแนบชิดของคนสองสามคนจิรักยังคงสับสนในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับก่อและตัวเขากับภีมความรักที่ต้องการจากใจจริงคืออะไรความรักที่เหมาะสมกับตัวเองคืออะไร เตรียมตัว spark กันเถอะซีรีส์วาย Burnout Syndrome จะทำให้คุณเข้าใจความรักในยุคนี้อย่างลึกซึ้งและเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าภาวะรักคนหมดไฟมีความหมายอีกที่รอคอย ติดตามชมซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟได้ทุกวันพุธเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 และดูออนไลน์เวลา 21:30 น.บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น เริ่ม 26 พฤศจิกายนนี้ พร้อมอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ www.facebook.com/official และติดตามทุกข่าวสารเกี่ยวกับละครและวงการบันเทิงได้ที่ FB YouTube IG TikTok และ Weibo ของ GMMTV ยืนหนึ่งข่าวละครออนไลน์